สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับพบพ้อกันคือเก่าครับทางช่องชีวิตคนไกลบ้าน on the way ครับ ตอนนี้มาเรียนอยู่ท่าแขกครับ ออกจากสะพานมิตรภาพที่สามมา ท่าแขกโอ้มันรถง้อสวยก่อนครับ แก้ว สุดยอดครับ รถวัวสวยๆครับ เป็นมาลงหมองนี้เนาะหอดใจเราเมื่อกี้ สะพานออกจากสะพานมิตรภาพที่สามมาครับ ตอนนี้เข้าตัวเมืองท่าแขกครับเอ่อมุ่งหน้าเขาทั้งไปตัวเมืองท่าแขกครับ แต่ว่ากับบอนหอดต้องออกเพราะต้องออกไปเลี่ยงเมืองก่อนครับ มาดูเหตุการณ์สถานการณ์โควิดอยู่นี่ครับ ว่าระบาดอีกครับ ว่ามันสิเป็นแบบใด เออเพิ่นว่าเราระบาดคักอยู่ดอกครับ เนี่ยครับตามนี้เนาะตามหมู่บอกหมู่บ้านเพิ่นนี่เพิ่นปิดถ้าเห็นเสื้อกันนี่คือว่าแม่นล่ะแม่นล่ะจังซี่ล่ะเพิ่นสิมีตำรวจมีหยังมาเฝ้าเลยครับ มีกรงลงกรงร้อนไว้ เฝ้าไว้เลยครับ แต่หมู่บ้านนี่ปิดแล้วสิพาไปเมืองแถวมหาไชมหาไชนี่ว่า ทางเขาโล่งปูนนี่ว่าหนักเลยครับหนักเลย ไปครับไปเมืองน้ำกันครับว่าสิเป็น ตรงนี้เข้าบ้านลักหกมหาไส้เหรอครับ เงียบ มีเจ้าหน้าที่มาลัดครับ ลัดทางพร้อม หลักหกครับตรงนี้เป็นบ้านหลักหกครับ ไปเลยแต่สร้างไปก็สิเป็นหลักเจ็ดครับหมองหมู่ผมสิแว่น่ะเป็นหลักเจ็ดครับ เนี่ย หานคงหานคาปิดหมดเลยครับ เงียบ เดี๋ยวเขาไปเมืองทางแว่ครับ ไปเมืองหลักเจ็ด ละลอกสองมั้งครับตัวนี้เนาะ ตอนนั้นมันเงียบไปแล้วเด้ครับ มันเพิ่งขึ้นมาใหม่เนี่ย สถานการณ์โควิด เนี่ยครับช่วงนี้เป็นหลักเจ็ด ตลาดเมืองตลาด ตลาดปิดครับ โอ้ปิดเลยครับ ตลาดนี่ตลาดไส้ส้มพู อืม เนี่ย อ๋อห้างค้าก็เปิดเป็นส่วนหน่อยเนาะ ตรงนี้จะเป็นบ้านโพนสะอาดครับ เงียบครับอยู่บ้านไผบ้านมันเลยครับ อยู่เฮือนไผเฮือนมันเนาะบ่แม่นบ้านบ้านนี่ บ้านนี่มันเป็นหมู่บ้านเนาะเพิ่นเพิ่นเอิ้นทางนี้เนาะ ถ้าเฮือนนี่คือเฮือนก็คือเฮือน อิหยังล่ะเฮือนไผเฮือนมันนะ ถ้าบ้านนี่สิสิเอิ้นรวมเลยเป็นหมู่บ้าน ว่าอยู่เฮือนก็คือเฮือนนี่แหละครับหลังไผหลังมันนี่ อยู่เฮือนไผเฮือนมัน บ่ออกไปเลยครับบ่ออกไปเลยเนี่ยโอ้ปิดเงียบปิดเลยครับ เราจะไปเมืองทางแว่นี่ ทางเขาซอยซอยในหมู่บ้าน ปิด ปิดบักอย่างแน่นหนาเลยครับ มันไม่ปิดธรรมดาเลยครับแบบนี้ อ้อย บ่แม่นแต่เสือกฟางว่ามีไผ่มากันพร้อมครับ ไปครับบาดนี้ไปเมือง อันนั้นเพิ่นเพิ่นเอิ้นบ้านโพว่าเนาะมหาไชเก่าครับ ครับผมไปเมืองมหาไชเก่าครับเป็นจังไดครับ มาเมืองบรรยากาศภายในโรงงาน เค ซี แอล มหาชัยครับ ตัวนี้มันเป็นคลิปจากบ่าวเขียวเนาะครับ จากช่องสาวอึ่งโพนสะอาดครับ ช่องอยู่บ้านโพนสะอาดมหาชัยนี่แหละครับเพิ่นส่งมาให้เมืองครับ เพราะว่าเพิ่นโดนกักโตเนาะเพิ่นเป็นกลุ่ม กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสี่ยงในห้องเพิ่นนี่มีหกคนครับ เพราะคนหนึ่งเพิ่นเพิ่นติดไปแล้วอยู่บ้านหลักหกนี่แหละครับ กับคงกับเขาครับที่นงที่นอนนี่เพิ่นสิจัดเตรียมไว้ให้ครับเพิ่นสิบ่ให้กลับบ้าน แต่ว่าเฮ็ดงานนี่เฮ็ดได้อยู่ครับเฮ็ดเวียกนี่เฮ็ดได้แต่ว่าให้ เฮ็ดห่างกันเนาะ มันสิมีคนมาควบคุมไว้ว่าบ่ให้เข้าใกล้ชิดกัน ก็เฮ็ดเวียกปกติเนาะครับเนาะ ภายในโรงงาน อืมแต่ว่าแต่ว่าบ้านนี่บ่ให้เข้าบ่ให้กลับเนี่ยครับเป็นมันเป็นที่นอนเนี่ยก็เออแยกห้องจัดเป็นส่วน เพราะว่าเพิ่นตรวจแล้วรอบนึงแหละตรวจแล้วเป็นผลลบเนาะผลลบก็ เอ่อที่ตรงที่นอนมันก็เตรียมมันก็มีแม่บงแม่บ้านไปซักให้ ห้ามถือว่าเป็นการกักบริเวณแหละครับเนี่ย กัก กักกลุ่มเสี่ยงอยู่อยู่อยู่นี่ เอ่อของเพิ่นเนาะมันสิมีอยู่ห้าหกคนเนาะ เอ่อแต่ว่าก็ ก็ก็ปกติเนาะก็ก็เฮ็ดเวียกครับก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียก ย้านเพิ่นว่าย้านเอาไปติดคงครอบคงครอบครัวมันสิยาวไปอีกมันสิควบคุมบ่ได้เนาะ อืม นี่แหละครับภายในโรงงานเพิ่นเนาะมันก็สิได้ประมาณนี้เนาะครับขอบคุณหลายๆครับคลิปจากบ่าวเขียวครับไปเฮาไปชมบรรยากาศบ้าน โพว่าแถวโพว่าก่อนสิเข้าโรงงานครับว่ามันสิเป็นจั่งใดต่อครับผม ตรงนี้จะเป็นมหาไชเก่าครับ ปิดเปิดคือกันเงียบปิดคือกันครับ อ่า โอ้ห่านนี่ห่านนี่เปิดย่าง คนย่างหลายครับปิดคือกันครับ อืออือไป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  ตอนนี้สิไปขาม น้ำเซบั้งไฟครับ เห็นถ้าจะว่าเป็นน้ำเซบั้งไฟอ่ะ โอ้น้ำน้ำลงครับน้ำลงเร็ว น้ำไม่เยอะครับ ขามมันนี่สิเป็นโพว่าครับฟังนี่สิเป็นโพว่าฟังนี่เป็นมหาไชเนาะ เนี่ยฟังนี่ครับเป็นโพว่าเมืองโพว่าครับเขาได้บ่บ้าน ดอกคูณชาแนล บ้านสาวดอกคูณ ฉะนั้นบ่ให้เขาก็สิปิดไว้นี่แหละครับปิดหัวไว้นี่ บ้านโพว่าป่าน้ำ โอ้บ่เห็นครับเดียวก่อน เงียบเป็ดคือกันครับ คนบ่ไปบ่มาเลย เสร็จแล้วเนาะครับเนาะสู้ๆกันไปครับ จะงามไดเนาะโอ้ยเนาะ ไปมากกันยากลำบากครับ เนี่ยปกติคนสีเพียนผ่านแถวนี้ว่ามีเลยครับเงียบปิดเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อพาชมบรรยากาศ ช่วงสถานการณ์โควิดระบาดเนาะ ระบาดอีกครั้งหนึ่งครับระลอกหนึ่งครับ อยู่แถวมหาไชแถว เริ่มมาจากแต่พุ่นแล้วครับท่าแขกพุ่นแล้วครับ ท่าแขกมหาไชมาเลยครับฮอดโรงงานเลยโรงงานก็ว่ามีผู้เป็นอยู่ว่าซั่น เมื่อวานเนาะ ว่าเป็นอยู่บ้านหลักหกครับ ก็มันก็เป็นแล้วก็ถ้าเป็นอยู่ไทยมันก็หายอยู่เนาะ อยู่นี่ก็หายคือกันล่ะครับบ่เป็นหยังดอกครับสู้ๆกันไปครับ ครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามนะครับเด้อตั้งต้นจนจบครับ ครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ